ます。私の名前はณัฐยาเด่นดวงと申します。今日はどうぞよろしくお願いいたします。แปลกใจไหมคะ ทำไมแนะนำตัวเป็นภาษาญี่ปุ่น <laughs> どうぞよろしくお願いします。えっとขอฝากเนื้อฝากตัวรบกวนด้วยนะคะวันนี้นะคะ เป็นคนญี่ปุ่นหรือเปล่า ลูกครึ่งหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ มีแฟนเป็นคนญี่ปุ่นหรือเปล่า <laughs> คนไทยดีที่สุดนะคะ เคย <laughs> เคยเคยมีแฟนเป็นคนญี่ปุ่นอยู่ค่ะ แต่ว่าไลฟ์สไตล์เรามันเข้ากันไม่ได้นะคะ ก็เลยต้อง broken กันออกไปเนาะอืม <laughs> ค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวเป็นภาษาไทยนะคะณัฐยาเด่นดวงค่ะ ชื่อเล่นชื่อแยมค่ะนะคะจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยพะเยานะคะ คณะศิลปศาสตร์เอกวิชาภาษาญี่ปุ่นค่ะ ตอนนี้สอนอยู่ที่โรงเรียนบางพลีราชบำรุงนะคะ จังหวัดสมุทรปราการนะคะ ในรายวิชาภาษาญี่ปุ่นทั้งหมดนะคะเมื่อพูดถึงญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนจะนึกภาพ image ของคำว่าญี่ปุ่นว่ายังไงกันบ้างคะอ่ะอ่ะซูชิใช่ไหมคะ <laughs> อีอะไรอ๋อหนังนะคะ <laughs> มันอาจารย์มันอาจ <laughs> มันอาจจะล้ำกว่านั้นนะคะอาจารย์อีต้าอีคือมันยังแบบมันยังเบสิกนะคะอาจารย์หลังไมค์ได้นะคะ <laughs> นะคะเมื่อเมื่อเราพูดถึงประเทศญี่ปุ่นเนาะอันดับแรกเลยคืออะไรคะญี่ปุ่นฟูจิใช่ไหมคะความมีระเบียบวินัยถูกต้องไหมคะสังเกตดูนะคะทุกท่านอะไรนะคะอ๋อเมืองสะอาดนะคะประเทศญี่ปุ่นค่ะเป็นอีกประเทศหนึ่งที่ขอแทนตัวเองว่าแยมนะคะเขาเขาค่อนข้างที่จะมีระเบียบวินัยค่อนข้างสูงนะคะการใช้ชีวิตของเขาอะค่ะค่อนข้างที่จะเป็นแพทเทิร์นที่เป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยจริงๆอะนะคะคือหลังจากที่ยามจบการศึกษาปริญญาตรีนะคะยามได้มีโอกาสนะคะได้เข้าไปในศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานคลองหกจังหวัดปทุมธานีนะคะอยู่ภายใต้การดูแลของ ไอ เอ็ม Japan นะคะ ไอ เอ็ม Japan ก็คือเขาจะโคกับกระทรวงแรงงานนะคะเพื่อส่งคนไทยเนี่ยค่ะแรงงานไทยไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิงที่มีอายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีขึ้นไปอะค่ะไปเป็นแรงงานที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะคนที่ก่อนที่จะไปเนี่ยค่ะจะต้องเข้ามาในโครงการนี้ก่อน ไอ เอ็ม Japan เนี่ยนะคะเป็นถูกกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คนไทยจะไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียวเลยนะคะในการไปประเทศญี่ปุ่น อาจารย์ทุกท่านอาจจะเคยได้ยินเนาะก่อนจะไปญี่ปุ่นอาจจะต้องแบบเสียเงินสองแสนอะไรอย่างเงี้ยมันมีนะคะพวกผีน้อยพวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากจะแนะนำว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีจริงๆนะคะ ไอ เอ็ม Japan เนาะคนที่อยากจะไปอะค่ะจะต้องเข้ามาในโครงการนี้ โดยการที่คุณจะต้องมาเรียนภาษาญี่ปุ่นให้ได้พูดได้เลยอะค่ะโอไฮโอโกไซมัสโอเกงกิเดสกะนานิโอทาเบมัสตะกะคือคุณต้องพูดให้ได้เลยอะค่ะภายในสามเดือน นะคะนอกจากภาษาแล้วการใช้ชีวิตค่ะ คุณต้องเปรียบเสมือนว่าคุณมาอยู่ที่เนี่ยศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานนะคุณต้องเปรียบเสมือนว่าที่เนี่ยคือประเทศญี่ปุ่นนะคะ มีอะไรบ้างนะคะแยมขอเล่าคร่าวๆเนาะ ตื่นนอนตอนตีห้าค่ะตื่นมาทำไมออกกำลังกายค่ะ ออกกำลังกายจากนั้นค่ะตีห้าเสร็จปุ๊บ รับประทานอาหารเช้าค่ะจากนั้นค่ะต้องเรียนหนังสือภาษาญี่ปุ่นนะคะทั้งหมดนะคะตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงสี่โมงเย็นนะคะแยมได้รับตำแหน่งเป็นวิทยากรสอนภาษาญี่ปุ่นนั่นก็คือเซนเซนะคะสอนภาษาญี่ปุ่นเข้าไปสอนพวกเขาคือตอนนั้นเด็กมากแล้วคนที่ไปแต่ละคนนะคะ background ค่อนข้างน่าสงสารเนาะ ก็บางคนก็ติดหนี้หลายล้านบางคนก็ไม่มีเงินซื้อนมให้ลูกก็คือต้องต้องไปเป็นแรงงานอยากให้ทุกคนนึกถึงสภาพแรงงานนะคะไทยอะแต่เราอะ ไปไปที่ญี่ปุ่นนะคะมันก็จะคุณภาพชีวิตดีกว่าเนาะก็เหมือนเนี่ยค่ะ แรงงานชาวพม่าบ้านเรานี่แหละค่ะ เนาะก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะคะเขาต้องฝึกค่ะทำไมเขาต้องฝึกล่ะแน่นอนเนาะคนไทยอะค่ะไทยจินสบายสบายอะไรก็ได้แต่ที่ญี่ปุ่นไม่ใช่ค่ะ ที่ญี่ปุ่นถ้าคุณสายแค่หนึ่งนาทีนะคะตอนที่แยมเรียนมาทานากะเซนเซบอกว่าแยมเนี่ยหนูเคยสายนะสายนาทีเดียวนะคะเซนเซปิดห้องไม่ให้เข้าเลยค่ะต้องอยู่หน้าห้อง นะคะเขาบอกว่าถ้าสายแค่หนึ่งนาทีอะค่ะเวลาของคนญี่ปุ่นเขาบอกเวลาคือเงินนะคะ หนึ่งนาทีถ้าบริษัทอีกบริษัทหนึ่งมาก่อนคุณเขาเซ็นสัญญาก่อนเลยนะคะเพราะฉะนั้นญี่ปุ่นค่อนข้างที่จะซีเรียสแล้วก็จริงจังเรื่องเรื่องเกี่ยวกับเวลานะคะ พอแยมได้เข้าไปสู่เนี้ยปุ๊บอะค่ะชีวิตหรือว่าการไลฟ์สไตล์ของแยมอะเปลี่ยนไปเลยนะคะ แยมเป็นคนสบายๆเป็นคนเหนือเนาะตะต่อนยอนค่ะช้า มาก อาบน้ำช้าแต่งหน้าช้ากว่าจะโอ้ยช้าช้าจริงๆค่ะ <laughs> พอเข้าไปปุ๊บเนี่ยโอ้โหต้องรีบทุกอย่างมันต้องรีบอะค่ะไปอยู่กับเขาอะคนญี่ปุ่นอะผมไม่รู้นะคุณจะสอนยังไงอะแต่เขาอะสามเดือนต้องพูดให้ได้นั่นคือเป้าหมายของผมเขาพูดอย่างนี้กับแยมนะคะภายในสามเดือนมันก็ค่อนข้างเป็นอะไรที่มัน challenge เนอะต้องทำให้ได้นอกจากนั้นค่ะในเรื่องภาษาแล้วเขายังฝึกเด็กอะค่ะที่ว่าจะไปอะค่ะ ต้องมีการทำความสะอาด หลังจากเรียนเสร็จสี่โมงเย็นมันจะเป็นคาบอะไรนะคะคาบทำความสะอาดทุกคนต้องมีหน้าที่ทำค่ะ ในห้องของเขาอะค่ะจะไม่มีแบบนักการภารโรงอย่างบ้านเราเนาะโรงเรียนจะนักการจะทำงานหนักมากที่ที่ ไอ เอ็ม Japan ที่ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจะไม่มีนะคะทุกคนต้องทำค่ะ โต๊ะจะไม่มีรอยขีดข่วน พื้นต้องไม่มีขยะใต้โต๊ะจะไม่มีแม้กระทั่งเนี่ยค่ะหน้าต่างขอบเนี่ยค่ะ จะต้องไม่มีฝุ่นเลย ต้องเช็คทุกวันค่ะจะมีเด็กที่ทำความสะอาดเสร็จแล้วเนาะจะแบบมารายงานว่าเซนเซไปตรวจให้หน่อยครับผมทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องไปตรวจให้เขาทุกวัน ไอ้เราก็โอ้มันต้องขนาดนี้เลยเหรอถ้าไปทำที่ญี่ปุ่นน่ะ พวกชะโจพวกนายอย่างเงี้ยค่ะเขาขนาดนั้นเลยเหรอนะคะก็เลยถามเขาค่ะถามทาบาตะเซนเซเพื่อนร่วมงานเนาะอุ้ยเซนเซทำไมนิฮอนจินวาคิบิชิเดสกาวาตาชิเซนบุวากาดิมาเซนโดชิเต สุสุริยาแปลได้นะ <laughs> ก็ถามว่าเซนเซทำไมเขาคนญี่ปุ่นน่ะเขาไม่ไม่ปวดหัวหรอทำไมเขาเครียดจังถ้าเป็นประเทศไทยไม่เป็นไร สบายสบายเนาะแกอะไรอย่างเงี้ยโอ้ไม่ได้เลยค่ะเขาบอกว่าเขาฝึกตั้งแต่เด็กนะคะเรื่องการทำความสะอาดเนี่ยจะสังเกตตั้งแต่เด็ก โอ้อนุบาลเลยอะค่ะเขาจะแบบพกผ้ากันไปคนละผืนเนาะผ้าคีริ้วอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากเรียนเสร็จปุ๊บเนี่ยค่ะเขาจะเช็ดโต๊ะเขาจะกวาดห้องคือทุกคนนะคะต้องทำเวรนะคะ แต่เด็กไทยบ้านเราอาจารย์ทุกท่านสังเกตเนาะจะไม่มีคนทำเวรค่ะจะเป็นหน้าที่บางทีเราเองเนี่ย ต้องเป็นคนกวาดด้วยซ้ำเนาะเข้าห้องเรียนอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นญี่ปุ่นนะคะเขาเหมือนเขาฝึกตั้งแต่เด็กเลยอะค่ะจนเติบโตมาเนี่ยเป็นผู้ใหญ่อะค่ะเขาเขาสามารถทำอะค่ะ แยมอะไปญี่ปุ่นเนาะแยมเล่าประสบการณ์ที่แยมไปญี่ปุ่นครั้งแรกเลยแยมหาถังขยะไม่เจอนะคะแยมไปกดน้ำหิวน้ำมากเลยกดน้ำปุ๊บ อ่ะอยากจะทิ้งมากเลยขวดเนี่ยเดินไปประมาณสัก ห้าโลอะค่ะกว่าจะเจอที่ทิ้งขยะ มันเป็นการทิ้งขวดขวดพลาสติกขวดน้ำธรรมดาเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าเหมือนเราต้องทิ้งแบบทิ้งให้ถูกที่ถูกเขาเรียกว่าถูกเลยนะถูกประเภทอะค่ะถ้าทิ้งผิดอย่างเงี้ยเขาจะมองเราว่าเราเป็นคนไม่ดีญี่ปุ่นเป็นเป็นเป็นชาติที่ว่า คนที่ทำแบบไม่อยู่ในระเบียบวินัยอะค่ะคือคนที่ไม่ดีนะคะโดยการมองเฉยๆอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะไม่ไม่ต้องแปลกใจว่าเออทำไมญี่ปุ่นเขาถึงเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วนะคะเขาเขาเริ่มตั้งแต่เด็กเล็กๆเลยนะคะจนถึงโตขึ้นมามันมันกลายเป็นความเคยชินนะนะคะเรื่องที่ช็อก culture ที่สุดก็คือเขาเขาล้างกล่องนมอะค่ะ กล่องนมที่เรากินอะอย่างเช่นนมวัวแดงใช่ไหมคะเราดื่มเสร็จใช่ไหมคะเราก็ทิ้งถูกไหม ที่ญี่ปุ่นไม่นะคะคุณต้องล้างก่อน ก่อนที่จะทิ้งเขาบอกว่าทำไมแยมไม่ล้างล่ะถ้าแยมไม่ล้างเนี่ยมันจะทำให้กล่องอันนั้นนะเหม็น แล้วมันก็เน่ามีกลิ่นแมลงวันก็จะเข้ามา ถุงขนมเหมือนกันค่ะถุงเลอะเรากินเสร็จเราทิ้งถูกไหมคะญี่ปุ่นไม่นะคะต้องล้างก่อน ทุกอย่างเป็นระบบระเบียบที่ที่เราค่อนข้างที่จะตกใจเนาะหลังจากที่แยมทำงาน <laughs> ไอ เอ็ม Japan เสร็จนะคะได้ได้สักสองปีเนาะก็เลยแบบเออมันค่อนข้างเครียดอะค่ะมันมันตึงจัดอะเนาะเครียดมากไม่ไหวเลยคนญี่ปุ่นอะเยอะมากทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่อะนะคะคนญี่ปุ่นอันนี้ยังพูดจริงๆเนาะแต่ว่าสำเร็จไหมสำเร็จนะคะทุกเรื่องเขาจะวางแผนไว้หมดเลย ก็ได้มาเป็นครูอัตราจ้างโรงเรียนหนึ่งเนาะก่อนที่จะสอบบรรจุได้นะคะเราพยายามใช้ในจุดนี้ปลูกฝังเขาค่ะว่านักเรียนนักเรียนต้องทำเวรนะรู้ไหมนะคะเราอาจจะปรับเปลี่ยนนิดนึงค่ะอาจารย์ทุกท่านอาจจะใช้การแรนดอมการใช้ชากระปองหมายถึงว่าเป็นแบบลูกไข่อะไรอย่างเงี้ย แล้วฝึกตั้งแต่เขาอยู่มมแบบอย่างเช่นแยมอยู่ อ่ามปลายใช่ไหมคะแยมฝึกเขาตั้งแต่มสี่เลยค่ะให้เขาทำเวรให้เขาทำเวรทำเวรทำเวรทุกวันค่ะ กลายเป็นว่านิสัยเขาเปลี่ยนจริงๆนะคะเขาจะมาถามแยมทุกเย็นเลยว่าไม่ทำเวรเหรอคะเซนเซวันนี้เนี่ยค่ะนี่คือสิ่งที่เขาเปลี่ยนไปคือมันจากความที่เขาไม่ชอบทำให้เขาเคยชินค่ะและให้เขาชอบให้เขารักรักในสิ่งที่ว่าเอ้ยเนี่ยห้องญี่ปุ่นของเรานะหุยห้องมันสะอาดเพราะเรานะอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่แยมอยากจะแชร์ให้ทุกคนได้ได้ทราบว่าเออเนี่ยค่ะ ประเทศที่พัฒนาแล้วเนาะความความมีระเบียบวินัยอะค่ะมันมันไม่ใช่เผด็จการสั่งอย่างเดียวทำนะทำทำไมไม่ทำเราอาจจะใช้ในเชิงบวกนิดนึงอะค่ะอุ้ยทำแล้วมันดีนะโหยแบบสุโกยเดสเน่คิเลเดสเน่แบบคือเหมือนเราเราใช้ในความชอบของเขาอะนักเรียนมาอ่านอนิเมะไหมเอ้ยแม่มาดูมาอนิเมะมาอ่านมังงะที่ห้องญี่ปุ่นปะอุ้ยแต่ห้องมันสกปรกจังเลยทำยังไงดีอะอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกวาดให้ก่อนละกันเซนเซเปิดห้องให้สักสามสิบนาทีได้ไหมขอแบบดูอนิเมะกับเพื่อนหน่อยได้ไหมอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งที่แยมอยากจะแชร์ให้ทุกคนได้ทราบนะคะไออริกาโตโกไซมาชิตะขอบคุณค่ะ
ไม่ไม่พี่มีแล้ว ถือไมค์ไฟสองหน้า ตื่นเต้นทุกทีนะครับ คนสุดท้ายแล้วนะครับกิตยศครับ สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับ ขึ้นเวทีทีไรตื่นเต้นทุกทีนะครับ แต่ก่อนเคยเป็นวิทยากรนะครับอบอบรม ทั้งจังหวัดมาแล้วนะครับแต่ว่า มาเจออาจารย์ภัทรโรจน์ครับตื่นเต้นอีกครับกดดันหนักกว่าเป็นวิทยากรอีกนะครับ ตัวอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอนนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมพูดถึงตัวผมเองก่อน นะครับกิตยศนะครับ แทนตัวเองว่านนท์ละกันนะครับ ผมเป็นพวก yes man นะครับ yes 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 ที่หมายถึงว่าใช่นะครับ <laughs> อาจารย์ อาจารย์พัทรโรจน์ yes ที่แปลว่าใช่นะครับ yes นะครับพอมาอยู่โรงเรียน โรงเรียนที่อยู่ปัจจุบันนะครับ ตัวผมเอง ก็จะมีลูกพี่นะครับลูกพี่ ในฝ่ายกิจการนักเรียนนะครับในฝ่าย ทั่วไปนะครับในฝ่ายวิชาการนะครับผมอยู่ทุกฝ่ายเลยครับนะครับ กิตยศเดี๋ยวจะประเมินอะไรนะ ไอ ที เอ คุณไปประชุมด้วยนะ กิตยศเดี๋ยว นนท์แล้วกันนะครับนนท์นนท์เดี๋ยวจะรับนักเรียนแล้ว ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมนะ โปรแกรมอะพร้อมหรือยัง นะครับไม่พร้อมก็ต้องพร้อมนะครับ อาจจะมีหัวหน้าอยู่แถวนี้นะครับ นนท์นนท์นนท์เดี๋ยววันเสาร์วันอะไรช่างจะเข้านะเดี๋ยวคุณคุณมาดูตึกนะเปิดตึกด้วยนะครับ โอ้เยอะครับนะครับผม มาอยู่ที่นี่เป็นทั้งครูทั้งโรคประสาทนะครับ นะครับนักเรียน นักเรียนก็ก็นักเรียนนะครับนะ ตัวงานตัวเองก็หนักหนานะครับ แต่ไม่เป็นไรครับเราเราเป็นครูนะครับก็สอนไปนะครับสักพักหมด passion ครับเนื่องด้วย โรคภัยไข้เจ็บรุมเร้านะครับทำอะไรเยอะแยะไปหมด ตัวเองเริ่มเริ่มพังนะครับ ก็แต่ก็ยังเป็นครูอยู่ดีนะครับ ก็ทีนี้ครับ ทีนี้ผมก็ต้องไปหา passion มากระตุ้นตัวเองนะครับกระตุ้นตัวเอง อ ผมก็ เวลาเวลาเลิกจากการเป็นครูนะครับก็กลับไปเป็นประสาทที่บ้านก็จะเปิดดูคลิปดูอะไร YouTube ไปเรื่อยนะครับช่วงนี้ก็ ไปเจอ หนุ่มเกาหลี เอออันนี้คน เยอะ มากๆผมกลัวมากๆครับ อะไรอย่างเงี้ย น่าน่าจะรู้จักนะครับไม่ไม่เอ่ยถึงแล้วกันนะครับ เออผมผมผมดูนะครับดูคลิปแรกก็ทีนี้ก็ยาวเลยนะครับคนอะไรมีความสุขกับทุกอย่างจริงๆนะครับ เออผมก็เออโอ้ดีเนาะเรื่องเล็กๆน้อยๆเขาก็มีความสุขได้นะครับ อ่าผักกะเพราอร่อยมากๆเนี่ยนะครับผักกะเพรา นะเออก็โอเคนะครับผมดูไปนะครับ เออมันมันเริ่มมีพอดูเยอะๆเนาะเริ่มมีอิทธิพลกับตัวเองนะครับ อิทธิพลคือเริ่มเป็นแบบนี้ครับ ไม่ใช่หยอกนะครับ ก็มีอิทธิพลว่า เอ๊ะทำไมเราสนใจสองคนนี้จังเลยนะครับทำไมเราสนใจสองคนนี้จังเลย ความที่เขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือเปล่านะครับ หรือ หรืออะไรนะครับ ก็เก็บไว้ในใจนะครับ วันต่อมา แต่มันยังไม่ได้ passion นะ ผมมาโรงเรียนนะครับ มาโรงเรียนด้วยความเหนื่อยล้า ก็ถึงคาบสอนเลยเนาะ ไม่อยากสอนเลย เหนื่อยง่วงอะไรก็ไม่รู้นะครับ ไปถึงห้องเรียนเปิดสไลด์ เอช ที เอ็ม แอล นักเรียนอ่านดิ อ่านว่าอะไร อ่านให้ครูฟัง เอช ที เอ็ม แอล ขอบคุณมาก ไม่ใช่อ่าน ไอ้คำแปลมันอะ Hypertext Markup Language อ่ะนักเรียนจด และนักเรียนไปหาความหมายต่อนะ เป็นครูที่แย่มากนะครับ ความเหนื่อยสะสมเนาะ ความเหนื่อยล้าทั้งหลายแหล่นะครับ ก็เป็นอย่างนี้อยู่พักหนึ่งนะครับ ก็มาคิดขึ้นได้ว่า อยู่ดีๆ มันก็คิดขึ้นมาได้ว่าคำนี้นะครับ ตัวอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอน ถ้าเราเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ย คือนักเรียนเข้ามาในห้อง หมดค่าปุ๊บออกไป ออกไปไม่ได้อะไรเลยนะครับ เอาใหม่นะครับ เราเป็นอินฟลูเอนเซอร์บ้างดีกว่านะครับ อยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์ขึ้นมาทันทีนะครับ ก็เลยเปลี่ยนตัวเองครับ คาบนั้นสอนวิชาตัดต่อวิดีโอ จากเดิมเปิดสไลด์ป๊าบ อันนี้นะ แผนกล้อง อ่านักเรียนดูรูปสิ แผนกล้องทำอย่างนี้นะ เอาใหม่ โยนสไลด์ทิ้งทุกอย่าง แผนการสอนช่างมัน ผอ.แอบมาดูก็ปล่อยเขานะครับ เอาใหม่นะครับ ต่อกล้องเสียบโปรเจคเตอร์ มานักเรียน ใครอยากเป็นซุปตาออกมา การสลองสองปีเป็นไงได้หมดเลยออกมา มา โอ้โห นักเรียนชอบครับทีนี้ อยากแสดงออกนะ มี power นะครับ ก็จัดกิจกรรมการสอนแบบใหม่ ขึ้นโปรเจคเตอร์เลย ต่อกล้องขึ้นโปรเจคเตอร์นะครับ ใครอยากเป็นผู้กำกับไหมมีไหมมีออกมา มาเดี๋ยวครูช่วยนะครับ ก็ว่ากันไปกิจกรรมเราก็ใส่ใหญ่เลยนะครับ นักเรียนมุมกล้องนี้นะครับอย่างนี้สื่อสารอารมณ์ทางภาพยังไงนะครับทำให้ดูทำด้วยกันไปพร้อมนักเรียนเลยนะครับ เออจบจบชั่วโมง ปกติก็เดินออกห้องเนาะนักเรียนไม่สนอะไรไปเลิกกินออกไปกินข้าวดีกว่า วันนี้เปลี่ยนไปครับนักเรียน ครูครับ ผมอยากเรียนต่อแบบนี้ต้องเรียนสาขาอะไรครับ โอ้ใจฟูมากๆนะครับ เหมือนมัน success อะครับ เอ้ย นักเรียนมาคุยกับเราเฮ้ยปกติก็ออกห้องไปจบหมดคาบแล้วลงไปกินข้าวครูไปกินข้าวเพื่อนรอแล้วเพื่อนโทรตามแล้วเลิกเลิกสักทีสิบเอ็ดโมงก็เลิกแล้วไม่ต้องรอห้าสิบหรอกเพื่อนว่างี้นะครับ เพื่อนรอกินข้าวอยู่นะครับ ก็ก็เป็นอย่างนี้นะครับเออแล้ววันนั้นใจฟูมากนะครับ เออเราก็เป็นได้นี่หว่าอินฟลูเอนเซอร์เนาะเรามีอิทธิพลกับนักเรียนนะครับตั้งแต่นั้นมาก็จะมีอุปกรณ์แปลกประหลาดมาวางที่โต๊ะผมนะครับ มี rig ถ่ายวิดีโอเอ่ยมีไมค์เอ่ยมี ไฟสปอตไลท์เอ่ยมี การสั่นเยอะแยะไปหมดนะครับก็เป็นคนประสาทก็จะเป็นแบบนี้นะครับซื้อมาเยอะแยะเอาไปช่วยสอน เนาะ ทีนี้ พอมันได้ เป็นแบบนั้นแล้วนะครับนักเรียนเห็นเราทำ เขาก็เข้าหาเรา เนาะเข้าหาเราต่อยอดไปถึงการแข่งขัน หุ่นยงหุ่นยนต์อะไรผมก็สอนแบบนี้เป็นสไตล์แบบนี้หมดมา ทำลงมาทำ ห้องเสมาลักษ์ก็เป็นห้องหุ่นยนต์เลยเรายึดเลย นะครับเราอย่าได้แคร์นะ ไม่สนเพื่อนด้วยนะครับเพื่อนปล่อยอยู่ของเขา นะครับผมก็พามาทำบัตรกีทำอย่างนี้ ถ้าให้เด็กไปดูคลิปก็ไม่รู้เรื่องหรอกมาครูจะทำจับหัวแรงอย่างนี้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  ทำเออไปไกลฮะ ศิลปะหัตถกรรมนะครับปีแรกเลยที่ผมไปสอนหุ่นยนต์ ได้ไปแข่งอะไรนะที่จังหวัด ราชบุรีครับได้ไปต่อยอดถึงราชบุรีนะครับเสียอย่างเดียวครับตอนไปแข่ง ดันไปใส่ไอ้ อะไรนะตัวต้านทานผิดนะครับตกรอบแรกซะก่อน เสียดายนะครับ เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับว่าอ๋อถ้ามันมีปัญหาแล้วเนี่ยเราควรจะแก้ไขยังไงลืมนึกถึงตรงนั้นนะครับก็เลยอย่างนั้นนะตกรอบแรกนะครับ ก็ เรื่องราวของผมก็จะอย่างเงี้ยนะครับวนเวียนกันไปเนาะ ก็ ดังที่ท่านชุติปัญโยกล่าวว่า การ พัฒนาที่ดีนะครับ เราไม่ต้องใช้คำพูด เราไม่ต้องไปกระตุ้นเขาว่า เธอทำอย่างนี้สิทำอย่างนั้นสินะครับ เราเป็นตัวอย่างให้เขานะครับส่วนตัวเขาเองเขาจะเห็นเราแล้วจะรับไปหรือไม่รับไปยังไง มันอยู่ที่เขานะครับเราทำหน้าที่ของเราให้ดีก็พอ นะครับ จากนั้นผมก็มี passion ขึ้นนะครับมี passion ขึ้นนะครับมีมี feeling มาเรียนนะครับอันนี้ก็เพิ่งผ่าตัดมาแล้วก็มามาพูดให้ท่าน ทุกท่านฟังนะครับ ก็ฝากทุกคนนะครับ ฝากทุกคนผมคนสุดท้ายแล้วผมต้องฝากแล้วล่ะ นะครับ ฝากทุกคนนะครับ มีความสุขกับกับงานที่ท่านทำครับ แล้วผลที่ได้กับตัวเด็กอ่ะ มันจะดีเองครับท่านนะครับขอบคุณครับ